มันอยู่มาเป็นเวลากว่า สามพัน ล้านปีแล้ว แต่ปัจจุบันเปลือกโลกที่เก่าแก่ที่สุดบางส่วนกำลังพังทลาย ปัจจุบันทวีปต่างๆดูเหมือนจะติดอยู่กับที่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานมาก พวกมันเคลื่อนตัวและเคลื่อนที่ไปมาบ่อยครั้ง ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก ทำให้พื้นผิวบางส่วนเคลื่อนตัวช้าๆ ประหนึ่งเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ขนาดยักษ์ ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์บางส่วนที่เสถียรที่สุดเรียกว่าหินฐานธรณี หินฐานธรณีคือส่วนหินที่เก่าแก่และแข็งแรงมาก ซึ่งก่อตัวเป็นรากฐานของทวีปต่างๆ และยึดทวีปเหล่านั้นไว้ด้วยกัน หินฐานธรณีของอเมริกาเหนือเป็นหนึ่งในนั้น มันครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ประมาณครึ่งหนึ่งของแคนาดา และส่วนใหญ่ของกรีนแลนด์ นักวิทยาศาสตร์แยกหินฐานธรณีโบราณขนาดใหญ่เหล่านี้ออกมาได้ประมาณ สามสิบห้า แห่งจากทั่วโลก หินฐานธรณีเหล่านี้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เดิมเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี เพราะความแข็งแรงของมัน แต่ในปี สองพันสิบสี่ พวกเขาได้ค้นพบว่าหินฐานธรณีอาจไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คิด พวกมันบางส่วนสูญเสียส่วนของรากที่แข็งแรงไป เนื่องจากกระบวนการทางธรณีวิทยาบางอย่างแล้วเริ่มบางลง ดูเหมือนหินฐานธรณีอาจมีความเสถียรน้อยลง หากพวกมันผ่านการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยามากขึ้น ในปี สองพันยี่สิบสี่ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรณีวิทยาแห่งประเทศจีนได้วิเคราะห์พื้นดินโบราณที่เรียกว่าหินฐานธรณีจีนเหนือ หรือเรียกสั้นๆว่า เอ็น ซี ซี พวกเขาต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสาเหตุที่ชั้นหินที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแตกออก กระบวนการที่ฐานหินธรณีแตกออกนี้เรียกว่าการแตกของหินฐานธรณี การศึกษา เอ็น ซี ซี เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะประกอบด้วย สาม ส่วนหลัก ได้แก่บล็อกตะวันตก บล็อกตะวันออก และการก่อเทือกเขาทรานนอร์ทไชน่า ซึ่งเป็นเขตที่อยู่ระหว่างบล็อกทั้งสอง นักวิทยาศาสตร์พบว่าในยุคมีโซโซอิก บล็อกตะวันออกสูญเสียรากฐานโบราณที่ลึกไป เนื่องจากการเคลื่อนตัวของโลกอย่างรุนแรง ที่เรียกว่าปรากฏการณ์เทคโทนิกแมกมาติก ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงต้องดูให้แน่ชัดว่ากระบวนการในชั้นเนื้อโลกและการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกทำให้ เอ็น ซี ซี พังทลายได้อย่างไร พวกเขาสร้างแบบจำลองสี่มิติขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นว่ารูปร่างของ เอ็น ซี ซี เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรตามกาลเวลา รวมถึงรูปร่างพื้นผิว การที่ชั้นต่างๆยืดออก และวิธีที่คลื่นแผ่นดินไหวเคลื่อนที่ พวกเขาพบว่าแผ่นเปลือกโลกส่วนหนึ่งเลื่อนไปใต้เปลือกโลกแล้วเริ่มม้วนกลับ การม้วนและการยืดดังกล่าวทำให้หินที่แข็งแรงบางลง และสูญเสียความเสถียรในที่สุด เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ สองร้อย ล้านปีก่อน ยุคจูราสสิกตอนที่ไดโนเสาร์ครองโลก หินฐานธรณีทางตอนเหนือของจีนไม่ใช่สถานที่เดียวที่กระบวนการการแตกของหินฐานธรณีสามารถเกิดขึ้นได้ หินฐานธรณีอื่นๆ เช่นหินฐานธรณีในอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และบริเวณแม่น้ำแยงซีของจีน อาจผ่านการเปลี่ยนแปลงที่คล้ายกัน นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าทวีปต่างๆบนโลกมีการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการอย่างช้าๆตลอดหลายพันล้านปี และดูเหมือนว่าในด้านธรณีวิทยาไม่มีสถานที่ใดที่ปลอดภัยจากการเปลี่ยนแปลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าวิตกอะไร คุณอาจไม่สังเกตเห็น แต่โลกของเราไม่เคยหยุดหมุนเลย และนั่นถือเป็นเรื่องปกติ แต่บางครั้งการเคลื่อนไหวนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในปี สองพันสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ซีแลนเดียสามารถเรียกได้ว่าเป็นทวีปใหม่ ชั้นทวีปของทวีปลึกลับนี้อยู่ลึกลงไปใต้ระดับน้ำทะเลประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมตร เปลือกโลกใต้ทะเลบริเวณใกล้เคียงนั้นลึกลงไปอีกถึง สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร นักธรณีวิทยาได้ลงไปเก็บหินจากพื้นมหาสมุทร พวกเขาพบว่าเปลือกโลกใต้ทะเลบริเวณใกล้เคียงประกอบด้วยหินบะซอสด เปลือกโลกรอบๆนิวซีแลนด์ประกอบด้วยหินแกรนิตโบราณ หินปูน และหินทราย ซึ่งทั้งหมดนี้บ่งบอกถึงเปลือกโลกทวีป นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบแถบเปลือกโลกแคบๆใต้ทะเลที่แยกออสเตรเลียออกจากแผ่นดินซีแลนเดียที่ซ่อนอยู่ ซึ่งหมายความว่าทั้งสองอย่างนี้เป็นทวีปที่แยกจากกัน เมื่อ แปดสิบห้า ล้านปีก่อน ซีแลนเดียตัดสินใจแยกตัวออกจากมหาทวีปกอนวานา หลายล้านปีต่อมา แผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกซึ่งเป็นแผ่นเปลือกโลกที่ใหญ่ที่สุด ตัดสินใจดำดิ่งลงไปใต้เปลือกโลกทวีปของซีแลนเดีย และนั่นคือจุดที่รากฐานของซีแลนเดียซึ่งเชื่อมโยงกับเปลือกโลกทวีปได้แตกออกและจมลงสู่ก้นบึ้งด้านล่าง และนั่นไม่ใช่ข่าวคราวเกี่ยวกับเปลือกโลกทั้งหมดจากส่วนนี้ของโลก เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีก่อน ออสเตรเลียและแอนตาร์กติกาเป็นผืนแผ่นดินเดียวกัน แต่แล้วทั้งสองแยกจากกัน ซึ่งแอนตาร์กติกาไม่ได้จากไปมือเปล่า ปัจจุบันมีที่ราบสูงในมหาสมุทรอินเดีย เมื่อนานมาแล้ว ทวีปนี้เคยเชื่อมต่อกับทวีปสาบสูญอีกทวีปหนึ่ง นั่นคือทวีปขนาดเล็กเฮอร์เกเลน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าทวีปนี้สร้างสะพานเชื่อมแผ่นดินระหว่างอินเดียและแอนตาร์กติกา เพื่อหาคำตอบว่ามันเป็นอย่างไร เราสามารถดูหมู่เกาะเล็กๆในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ได้ หมู่เกาะเหล่านี้คือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่จากแผ่นดินโบราณขนาดใหญ่ พวกมันเหล่านี้มีภูมิอากาศหนาวเย็น และมีธารน้ำแข็งเนื่องจากอยู่ใกล้กับทวีปแอนตาร์กติกา แต่ในอดีต สภาพอากาศที่นี่อบอุ่นและมีฝนตกชุก สัตว์และพืชต่างๆมีลักษณะคล้ายกับพวกที่อาศัยอยู่ในเขตร้อนในปัจจุบัน ทวีปที่สูญหายไปอีกแห่งไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรแต่อยู่ใต้ทวีปยุโรป มันเรียกว่าเกรเตอร์เอเดรีย และมันชนกับทวีปยุโรปแล้วจมลงไปใต้ทวีปนี้ เมื่อประมาณร้อยล้านปีก่อน ปัจจุบัน ทวีปนี้ตั้งอยู่ใต้ประเทศอิตาลี กรีซ และบอลข่าน ขนาดและรูปร่างของมันถึงขั้นเท่ากับกรีนแลนด์ เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปัจจุบันไม่มีเกรเตอร์เอเดรียให้เห็นแล้ว แต่ยังมีร่องรอยเหลืออยู่บ้าง บางส่วนฝังอยู่ในเทือกเขาเอลฟ์ ส่วนอื่นๆเป็นส่วนหนึ่งของอิตาลีและโครเอเชียในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของทะเลเอเดรียติก หินปูนจากทวีปเก่าเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเมื่ออยู่ใต้ผืนดินยุโรปขนาดใหญ่ ความร้อนและแรงกดดันมหาศาลที่แผ่กระจายเป็นเวลาหลายสิบล้านปีทำให้โครงสร้างของหินเปลี่ยนไป และนั่นคือตอนที่หินปูนหลุดออก และหินอ่อนเข้ามาแทนที่ เกรเตอร์เอเดรียไม่ใช่ผืนแผ่นดินแข็งเหมือนทวีปใหญ่ที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่เป็นเหมือนที่ราบกว้างขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้น้ำมากกว่า เมื่อเวลาผ่านไป ทราย โคลน และสิ่งอื่นๆได้เกาะอยู่บนชั้นหินนี้ และค่อยๆกลายเป็นหิน เกรเตอร์เอเดรียอาจมีลักษณะคล้ายกับซีแลนเดียหรือฟลอริดาคี ซึ่งเป็นกลุ่มเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ในทะเลตื้น เหนือน้ำอาจมีเกาะและหมู่เกาะเล็กๆมากมาย และใต้คลื่นก็มีแนวปะการังหลากสีสันเต็มไปด้วยสัตว์ทะเล หากคุณมีโอกาสได้ไปที่นั่น และมีถังดำน้ำ มันเป็นสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับการดำน้ำและสำรวจ ดังนั้นด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับหินฐานธรณี ใครจะรู้เราอาจได้เห็นทวีปใหม่ในอนาคตก็ได้ นอกจากนี้การศึกษาเปลือกโลกให้ลึกซึ้งขึ้นสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ที่เรารู้จักได้ นักวิทยาศาสตร์ในโคเปนเฮเกนได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดที่แท้จริงของสแกนดิเนเวีย และนั่นทำให้เราเซอร์ไพรส์หลังจากศึกษาทรายและหินจากพื้นที่ห่างไกลของฟินแลนด์ พวกเขาพบว่ารากฐานของสแกนดิเนเวียที่แท้จริงแล้วมาจากกรีนแลนด์เมื่อกว่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน นั่นหมายความว่าพื้นที่ที่เป็นประเทศนอร์ดิกในปัจจุบันมีอายุเก่าแก่กว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อกันมาก่อนถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปี และตอนนี้ที่เรารู้เป็นเพราะผลึกขนาดเล็กที่เรียกว่าเพไทที่พบในทรายแม่น้ำฟินแลนด์ เมื่อนักวิทยาศาสตร์พิจารณาองค์ประกอบทางเคมีของพวกมันให้ดี พวกเขาก็รู้ว่าอายุของผลึกนั้นตรงกับหินที่พบในกรีนแลนด์ ไม่ใช่สแกนดิเนเวีย พวกเขาใช้เทคนิคพิเศษในการวิเคราะห์ธาตุต่างๆ เช่นยูเรเนียม ตะกั่ว ลูทีเชียม และแฮฟเนียม และสรุปได้ว่าฐานหินของสแกนดิเนเวียน่าจะแตกออกจากกรีนแลนด์เมื่อหลายพันล้านปีก่อน พวกมันเป็นเหมือนเมล็ดพืชเล็กๆ อาจเริ่มเคลื่อนที่ช้าๆไปบนผิวโลกกว่าหลายร้อยล้านปี สุดท้ายแล้ว ชิ้นส่วนนี้ก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ที่เป็นฟินแลนด์ในปัจจุบัน เมื่อเวลาผ่านไป ชั้นหินใหม่ๆก็ก่อตัวขึ้นรอบๆชิ้นส่วนนี้ และค่อยๆกลายเป็นสแกนดิเนเวียที่เราเห็นบนแผนที่ในปัจจุบัน การศึกษาเดียวกันนี้สามารถช่วยให้เราคิดใหม่ว่าทวีปต่างๆบนโลกก่อตัวขึ้นได้อย่างไร ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือเปลือกโลกเริ่มใหญ่ขึ้นทันทีที่โลกก่อตัวขึ้น แต่การศึกษาใหม่แสดงให้เห็นว่าสัญญาณของทวีปเริ่มเติบโตเมื่อตอน หนึ่งพัน ล้านปีต่อมา นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าทวีปต่างๆของโลกอาจเริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆของเปลือกโลกโบราณในสถานที่ต่างๆเมล็ดพันธุ์เหล่านี้เติบโตขึ้นตามกาลเวลาจนกลายมาเป็นผืนแผ่นดินใหญ่ที่เรารู้จักในปัจจุบัน เมล็ดพันธุ์โบราณเหล่านี้ไม่ได้พบเพียงในสแกนดิเนเวีย แต่ยังพบในออสเตรเลีย แอฟริกาใต้ และอินเดียด้วย นักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจว่าเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดนี้มาจากที่เดียวกัน หรือเติบโตแยกกันในส่วนต่างๆของโลก ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์ยังต้องเรียนรู้อีกมาก และต้องค้นคว้าต่อเพื่อหาคำตอบว่าเมล็ดพันธุ์โบราณทั้งหมดเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่ โลกของเรามีมหาสมุทรห้าแห่ง มหาสมุทรแปซิฟิก แอตแลนติก อินเดีย มหาสมุทรใต้ และอาร์กติก นี่ยังไม่นับบิลลี่โอเชียนนะ แต่ดูเหมือนจะมีแห่งที่หกอยู่ด้วย คุณแค่ไม่สามารถเห็นมันได้ นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่ามีน้ำปริมาณมากซ่อนอยู่ในเขตรอยต่อ ซึ่งเป็นบริเวณที่แยกเนื้อโลกส่วนบนและส่วนล่างออกจากกัน ขอบเขตนี้อยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวหลายร้อยกิโลเมตร เพชรมักจะก่อตัวขึ้นในเนื้อโลก แต่ลึกลงไปถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร บางส่วนหายากมาก ซึ่งอาจมาจากส่วนที่ลึกกว่านี้ นั่นคือกรณีของเพชรที่น่าทึ่งนี้ ซึ่งก่อตัวอยู่ใต้พื้นผิว หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร เพชรนี้มีขนาดใหญ่พอให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษา และพิจารณาว่ามันทำมาจากอะไร พวกเขาต้องประหลาดใจ เมื่อองค์ประกอบของเพชรที่หายากมากนี้แสดงให้เห็นว่ามันก่อตัวในสภาพที่มีน้ำค่อนข้างมาก ด้วยเหตุนี้ เพชรนี้จึงไม่มีราคามากเท่าไหร่ในร้าน แต่มันก็มีค่ามากในห้องทดลอง นี่อาจหมายความว่ามีมหาสมุทรอยู่ใต้พื้นผิวโลกของเราใช่ไหม มันทำให้เรานึกถึงความคิดของจูนเวิร์นที่กล่าวถึงความมหัศจรรย์ลึกลับใต้พื้นผิวโลกของเรา รวมถึงมหาสมุทรด้วย แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น มีน้ำอยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะได้ไปชมทิวทัศน์ ชมคลื่นที่ซัดมาเหมือนบนผิวโลก จริงๆแล้วน้ำนั้นถูกกักเก็บไว้ภายในแร่ธาตุ ด้วยเหตุนี้บริเวณนี้จึงชุ่มชื้นมาก เราไปที่แอฟริกาเพื่อติดตามเรื่องนี้กัน หรือถ้าจะพูดให้เจาะจง ไปยังจุดที่เรียกว่าภูมิภาคอฟา เป็นส่วนหนึ่งของเอธิโอเปีย และเป็นสถานที่ที่แผ่นเปลือกโลกสามแผ่นมาบรรจบกัน แผ่นเปลือกโลกเป็นชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของเปลือกโลกที่เคลื่อนตัวช้าๆ การเคลื่อนไหวเหล่านี้ทำให้เกิดแผ่นดินไหว และก่อให้เกิดภูเขาไฟ ภูเขา หุบลึกใต้น้ำที่เรียกว่าร่องลึก และอื่นๆ และภูมิภาคอฟาคือที่ที่แผ่นเปลือกโลกอาหรับ โซมาเลีย และนูเบียมาบรรจบกัน พวกมันรวมกันสร้างทางแยกเป็นรูปตัว วาย ทำไมล่ะ ผมจะเล่าให้ฟังนะ แผ่นเปลือกโลกเหล่านี้เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา แผ่นโซมาเลียเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ไปยังแผ่นออสเตรเลีย และแผ่นอินเดีย แผ่นอาหรับเคลื่อนตัวไปทางเหนือ เข้าไปใกล้แผ่นยูเรเชีย เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันจะปิดอ่าวเปอร์เซีย การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนี้ สร้างสิ่งที่เรียกว่า Great Rift Valley โดยพิจารณาจากรอยแยกเหล่านี้ด้วย เช่นสันเขาเอเดนทางทิศตะวันออก รอยแยกทะเลแดงทางทิศตะวันตก รอยแยกโอคูลัส และรอยแยกแอฟริกาตะวันออกทางใต้ แต่เราจะเน้นที่รอยแยกแอฟริกาตะวันออก เพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่มหาสมุทรแห่งที่หก แต่คราวนี้อยู่บนพื้นโลก รอยแยกของทวีปคือจุดที่แผ่นเปลือกโลกสองแผ่น ที่ประกอบเป็นทวีปเดียวเริ่มแยกตัวออกจากกัน นี่คือแผ่นโซมาเลียและนูเบียน รวมกันเป็นส่วนที่ประกอบเป็นแอฟริกา ถ้ามันเคลื่อนไปในทิศทางที่แยกจากกัน รอยแยกทวีปในปัจจุบันนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสันเขาที่แผ่ออกไปในมหาสมุทร กล่าวอีกนัยหนึ่ง เมื่อแผ่นเปลือกโลกอยู่ห่างจากกันมากพอ จะมีรอยแตกขนาดใหญ่ระหว่างแผ่นเหล่านั้น ด้วยแนวทางนี้ แมกมาจะไหลขึ้นมาจากด้านล่างอย่างเป็นอิสระ มันจะเย็นตัวลง และเกิดเป็นพื้นมหาสมุทรใหม่ในที่สุด แอฟริกาจะแบ่งออกเป็นสองส่วน และจะมีมหาสมุทรใหม่ที่ไหลอยู่ระหว่างสิ่งที่จะกลายเป็นทวีปขนาดเล็กสองแห่ง แต่ไม่ ยังไม่ถึงเวลาซื้อกางเกงว่ายน้ำและครีมกันแดด แม้แผ่นโซมาเลียและแผ่นอาระเบียจะเคลื่อนที่ไปไกลมากพอ ที่จะก่อให้เกิดสันเขาที่แผ่ออกไปในมหาสมุทร แต่ก็ต้องใช้เวลาหลายล้านปีกว่ามันจะเกิดขึ้น ผมคิดว่าการสำรวจมหาสมุทรแห่งที่หกใต้พื้นผิวโลกจะน่าสนใจมากกว่าในตอนนี้ แนวคิดเรื่องมหาสมุทรใต้ผิวโลกไม่ได้มีแค่ในโลกของเรา เป็นไปได้ว่าดวงจันทร์และดาวเคราะห์หลายดวงก็มีสิ่งนี้เช่นกัน โลกของเราเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่เรารู้จักที่มีแหล่งน้ำเป็นของเหลวสม่ำเสมออยู่บนพื้นผิวจริงๆ ในระบบสุริยะของเรา เราโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในโซนที่เรียกว่าเขตที่อยู่อาศัยได้ อุณหภูมิและความดันบรรยากาศภายในโซนนี้ทำให้น้ำอยู่ในสถานะเป็นของเหลวตลอดเวลา แต่ดวงจันทร์บางดวงในระบบสุริยะของเราก็อาจมีน้ำอยู่ใต้พื้นผิวเป็นจำนวนมากเช่นกัน แอนเซลาดัส ดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวเสาร์เป็นดวงแรก เอนเซลาดัสเป็นลูกบอลน้ำแข็งขนาดเล็กที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเล็กกว่าดวงจันทร์ของเราเจ็ดเท่า แต่ใหญ่เป็นอันดับหกของดาวเสาร์ เมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว ยานอวกาศลำหนึ่งพบหลักฐานว่ามีมหาสมุทรขนาดใหญ่อยู่ใต้พื้นผิว มันพบและเก็บตัวอย่างน้ำจากการปะทุที่มีลักษณะคล้ายไกเซอร์ ไกเซอร์เป็นน้ำพุร้อนชนิดหนึ่งที่หายาก ซึ่งจะปะทุและส่งไอน้ำและน้ำขึ้นไปในอากาศ เช่นเดียวกับโอเฟสฟูในเยลโลสโตน น้ำนี้ปะทุผ่านรอยแยกในน้ำแข็งที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์ ซึ่งหมายความว่าอาจมีมหาสมุทรของเหลวอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งหนา มหาสมุทรนี้แทบจะไม่มีอะไรเหมือนบนโลกเลย มหาสมุทรบนโลกค่อนข้างตื้น มีความลึกเฉลี่ย สามจุดห้า กิโลเมตร และครอบคลุมพื้นที่ สามในสี่ ของพื้นผิวโลก ยิ่งคุณเข้าใกล้พื้นทะเลมากขึ้น อากาศก็จะเย็นลง และจะอุ่นขึ้นถ้าคุณอยู่ใกล้ผิวน้ำ เนื่องจากรังสีของดวงอาทิตย์ แต่มหาสมุทรใต้พื้นผิวบนเอนเซลาดัสมีความลึกอย่างน้อย สามสิบ กิโลเมตร ด้านบนจะเย็นกว่า เนื่องจากเป็นส่วนที่อยู่ใกล้เปลือกน้ำแข็ง และด้านล่างจะอุ่นกว่า เพราะได้รับความร้อนที่มาจากแกนกลางของมัน แต่ทั้งมหาสมุทรของเราและบนเอนเซลาดัสนั้นมีรสเค็ม เอนเซลาดัสเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งในระบบสุริยะที่มีน้ำเป็นของเหลว ซึ่งทำให้เป็นจุดที่น่าสนใจ ในการค้นหาสัญญาณแห่งชีวิต อีกดวงหนึ่งคือยูโรปา ดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวพฤหัส นักวิทยาศาสตร์คิดว่าอาจมีการปะทุของน้ำในลักษณะเดียวกันที่นั่น การรู้ว่ามีไกเซอร์อยู่ที่นั่นบ่งบอกว่าดวงจันทร์เหล่านี้มีแหล่งพลังงานในตัวเอง พลังที่ทำให้น้ำปะทุออกมาจากแรงโน้มถ่วง หรือการแผ่รังสี พลังงานเดียวกันนี้สามารถกักเก็บน้ำที่เป็นของเหลวขนาดใหญ่ไว้ใต้น้ำแข็งได้ มันอาจสนับสนุนชีวิตบางรูปแบบได้ มีดาวเคราะห์หลายพันดวงอยู่นอกระบบสุริยะที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่นๆ บางก็อยู่ในเขตที่อยู่อาศัยได้ มากกว่าหนึ่งในสี่ที่เรารู้จักอาจมีน้ำที่เป็นของเหลว แต่ส่วนใหญ่อาจมีมหาสมุทรอยู่ใต้พื้นผิว เช่นเอนเซลาดัสและยูโรปา พลูโตก็อาจอยู่ในลิสต์นี้ด้วย เป็นไปได้ว่ามันซ่อนมหาสมุทรของเหลวไว้ใต้เปลือกน้ำแข็งหนาของมัน มหาสมุทรใต้พื้นผิวนี้น่าจะเกิดขึ้นนาน หลังจากพลูโตก่อตัวขึ้น หลังจากความร้อนที่มาจากธาตุกัมมันตภาพรังสีในแกนกลางทำให้น้ำแข็งบางส่วนละลายไป ยังมีสิ่งที่เรียกว่าดาวน้ำด้วย มันคือดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์ที่มีมหาสมุทรไปทั่วโลก ซึ่งพบได้มากกว่าที่เราคิด บางคนเรียกโลกว่าดาวน้ำด้วย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลกเป็นน้ำ และเมื่อคุณมองดูโลกของเราจากอวกาศ มันจะดูเหมือนเป็นลูกแก้วสีฟ้า เมื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่น โดยเฉพาะนอกระบบสุริยะของเรา นักวิจัยมักจะมองหาน้ำเป็นส่วนสำคัญ เพราะน้ำเป็นองค์ประกอบหลักที่เรารู้ว่าจำเป็นต่อการสร้างและดำรงชีวิต และเมื่อมีดาวน้ำที่อยู่ใกล้กับดาวฤกษ์ของมัน นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่ามันต้องก่อตัวขึ้นไกลออกไป และเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้น เมื่อวงโคจรของมันเล็กลง องค์ประกอบของดาวเคราะห์จะถูกสร้างขึ้น เมื่อมันอยู่ในวงโคจรที่เย็นกว่า หรืออีกนัยหนึ่ง เมื่อมันทำให้วงโคจรรอบดาวฤกษ์ของมันกว้างขึ้น เราเรียกกระบวนการที่วงโคจรหดตัวว่าการอพยพ และถ้าดาวน้ำเป็นเรื่องธรรมดาขนาดนั้นจริงๆ ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าการอพยพเกิดขึ้นจริง ดาวเคราะห์นอกระบบคือดาวเคราะห์ทั้งหมดที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่น ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ของเรา ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะบางดวงอาจมีมหาสมุทรที่ลึกกว่าในระบบสุริยะของเรา ซึ่งลึกหลายร้อยหรือหลายพันไมล์ ร่องลึกมาเรียนาของเรานั้นน่ากลัว แต่ลึกไม่ถึง สิบเอ็ด กิโลเมตรด้วยซ้ำ แต่มหาสมุทรบนดาวเคราะห์นอกระบบเหล่านั้น ว้าว แทบจะไม่มีก้นมหาสมุทรเลย